สวัสดีครับ <laughs> อยู่กับงานโละล้างสต็อกกันอยู่นะครับผมคำว่างานโละล้างสต็อกอ่ะบางทีมันอาจจะมี ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมหรือบางตัวมันอาจจะไม่มีเลยก็คือมันอยู่ในโหมดที่กำลังโละพื้นที่เพราะว่าสินค้าผมกำลังจะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผม ตัวนี้เลย R31OM นะครับผมอันนี้ก็เจออยู่ประมาณ4ตัวหรือ5ตัวนี้แหละต้องไปรื้อเจออีกทีบางทีตัวไหนที่สายสนิมมันขึ้นผมก็เปลี่ยนสายให้ใหม่อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมโอเค ลองฟังเสียงกันดูก่อนใครที่อยากได้แนวเสียงคล้ายๆ yamaha ย้ำเลยนะว่าแนวเสียงที่คล้ายๆเสียงของพวก yamaha ตัวนี้เลย เพราะว่ามันเป็นสเปคเนื้อไม้ใกล้เคียงกับพวก F600 พวก F310 อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวฟังเสียงก่อน อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะอันนี้แจ้งไว้ก่อน <laughs> โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เสียงดีนะใช้ได้เลย เสียงสะอาดดี อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์เปล่าก่อนใครที่มีงบอยู่ประมาณ 2,500 ตัวนี้เลยนะผมแจ้งไว้เลยน่าเล่นมากนะครับผม <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะราคานี้ อันนี้คือเสียงกีตาร์เปล่าเดี๋ยวลองฟังดูก่อน อยู่ที่ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ใช้ได้ถือว่าโอเคเลย ข้างหน้ามันจะเป็นสปูสนะครับผมเป็น pickguard คล้ายๆกับตัว yamaha เลยสวยนะรูปทรงสวยด้วยเป็นทรง OM นะครับผมขนาดอยู่ที่ประมาณ40นะครับผม40หรือ41ไม่รู้ <laughs> น่าจะประมาณ40นะครับโอเคอ่ะหัวสวยนะครับผมลูกบิดเหล็กตันคอเคลือบซาตินนะ ลำตัวจะเคลือบเงานะครับผมโอเคแล้วก็มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยปรับเบสกลางแหลมสไลด์ถือว่าคุ้มมากเลยตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้าเสียบสายแจ็คใส่ถ่าน9โวลต์ตัวนี้มีกระเป๋าให้พร้อมนะครับผมแล้วก็มีถ่าน9โวลต์ให้มี pick ให้นะครับ setup ให้เรียบร้อยหมดเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางขออนุญาตเก็บค่าส่ง250ที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลย 2,500 อันนี้ขออนุญาตเก็บจริงๆนะครับผม <laughs> ใครไม่กล้าโอนใครไม่กล้ามัดจำปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าเรียนสั่งของเยอะมากของตีกลับไปกลับมาไม่ไหวนะครับผมอันนี้เสียค่าส่งบานเลยไม่เอานะ <laughs> อันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับผมถ้าใครเจอใน YouTube ลูกค้าสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม เสียงดีนะตัวนี้ใช้ได้เลยผมแนะนำให้เล่นเลยคอเล็กด้วยทัชชิ่งต่ำด้วยราคาแค่ 2,500 ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผม Resonance มันเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาค่อนข้างจะดีนะครับผมตัวนี้ผมก็ขายมานานแล้วแหละบนห้าง3กว่านะ37 38นะรุ่นนี้นะครับผมโอเคท่านใดสนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะถ้าสนใจพร้อมที่จะปิดหรือพร้อมที่จะสั่งสินค้าทักแชทส่วนตัวหรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมฝากด้วยครับผมตัวนี้สวยมากๆเลย ไม้มะฮอกกานีด้านหลังมีอยู่ประมาณ4หรือ5ตัวนี่แหละเดี๋ยวผมไปรื้ออีกทีหนึ่งนะครับผมสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยขอบคุณมากครับ